สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็น Monthly Favorite ประจำเดือนเมษายนนะคะ สิ่งที่ Tk ใช้แล้วชอบในเดือนเมษายนมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่น Tk ต้องขอขอโทษทุกๆคนก่อนเลยที่ปล่อยคลิปนี้ให้ให้รอนานกัน เนื่องจากว่า Tk อยู่ที่เท็กซัสนะคะ ช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักมาก แล้วก็ลูกเห็บถล่ม ทอร์นาโดถล่ม คือแบบมีปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศเข้ามาทำให้ไม่สามารถมานั่งทำคลิปได้นะคะ เนื่องจาก Tk ไม่ได้มีสตูดิโอมีการจัดไฟใดๆทั้งสิ้น จะต้องพึ่งแสงจากดวงอาทิตย์ของเรานะคะ ซึ่งก็มีวันนี้แหละได้มีโอกาสว่ามีมีมีสองมีแสงมีอะไรให้ได้มานั่งเมาท์มอยกันนะคะ Favorite item ก็คือลากยาวมาเลยไม่ใช่แค่เดือนหนึ่งแล้วจะเป็นเดือนครึ่งเลยนะคะ เยอะแยะมากมายอ่ะเรามาเริ่มกันเลย สิ่งแรกนะคะสองสิ่งแรกที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จาก Yvesrocher นะคะ เป็นสิ่งที่สาลี่ส่งมาให้ Tk ใช้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ Tk แนะนำเลยบอกต่อนะคะ มาตอกย้ำกับสิ่งที่สาลี่ได้พูดไว้อีกทีหนึ่งนะสำหรับสาวๆที่อยู่ที่อเมริกานะคะ สิ่งนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องจดเอาไว้ใน shopping list อีกต่อไปนะว่าจะกลับเมืองไทยแล้วจะต้องไปซื้อนะคะ เพราะว่าหาซื้อได้แล้วที่อเมริกานะคะ เดี๋ยวลงเว็บไซต์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ แล้วก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเริ่มจากสิ่งใดนะคะ Tk แนะนำสองตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกเป็น Body Scrub Olive Oil นะคะ ใช้แล้วเอ่อเม็ดสครับไม่หยาบจนเกินไปนะคะ ขัดแล้วก็แบบเพลินๆ ไม่เจ็บไม่บาดผิวนะคะ สิ่งที่ชอบมากๆสำหรับสิ่งนี้เนี่ย คือเวลาที่ขัดแล้วล้างน้ำออกแล้วเนี่ย มันจะทิ้งความมันของ Olive Oil นะคะ อยู่บนผิวเราแบบพอดีพอดีอ่ะ จะรู้สึกว่าพออยู่ออกจากห้องน้ำปุ๊บเนี่ย จะรู้สึกว่าแบบทำไมผิวฉันดี มันมีความเงางาม มันมีความแบบนุ่มชุ่มชื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่เคยได้รับความรู้สึกของอะไรแบบนี้จากการใช้สครับตัวไหนมาก่อนนะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของประเทศอเมริกาถ้าหากซื้อสิ่งนี้ได้นะคะ ลองดูเสียแล้วก็สำหรับสาวๆที่อยู่ที่เมืองไทยนะคะ เพลิดเพลินมากกับการใช้สิ่งนี้นะคะ เอ่อ ถัดมานะคะ เป็น Raspberry Vinaigrette นะ ตัวนี้เป็นตัวแบบหมักผมล้างสารเคมีอะไรประมาณนี้นะคะ ใช้หลังจากที่ยูสระผมเสร็จแล้ว แล้วก็นวดผมเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้เป็นน้ำสุดท้ายนะ ใช้บีบลงไปเนี่ยเพื่อแบบตัวล้างสารเคมีก็คือสารเคมีที่มันมาจากอยู่ในพวกสเปรย์ฉีดผม พวกแชมพู พวกครีมนวดผมอะไรที่มันอยู่ในนั้นแหละ ใช้แล้วนะคะ จะรู้สึกได้ทันทีว่าผมเนี่ยนุ่มขึ้นนะคะ กับอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Tk ติดมากแล้วก็ชอบมากสำหรับสิ่งนี้เนี่ยก็คือเขามีกลิ่นของราสเบอรี่ที่แบบดมแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันหอมอะ มันสดชื่น มันหอม มัน เฮ้ย มองเห็นตัวเองซื้อสองสิ่งนี้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ขอบคุณสาลี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่แนะนำให้ Tk ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ ตัวถัดมาก็เป็นสบู่ล้างหน้านะคะ Tk เนี่ยเอ่อถ้าติดตาม Tk มาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้เนี่ย Tk พูดถึง cleansing oil ของโคเซ่บ่อยมากนะคะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยมันจะเหลือความมันอยู่บนหน้านิดหน่อยนะ แล้วก็สบู่ที่ Tk ชอบใช้ในช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ใช้ใช้ cleansing oil ตัวนั้นเนี่ยมาล้างเครื่องสำอางแล้วเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของ Shiseido นะคะ Foaming Cleansing Fluid Mousse Mousse something something นะคะ ชื่อยาวมากนะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าราคาเต็มเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เหรียญนะคะ แต่ว่า Tk ซื้อมาได้จาก ที เจ Maxx ในราคาประมาณแค่ สิบสอง เหรียญเองนะ ห้า fluid ounce นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ลักษณะของตัวนี้เนี่ยพอบีบออกมาแล้วเขาจะมีลักษณะเป็นแบบน้ำนมน้ำนมนะคะ ที่ชอบก็คือใช้แล้วหน้าไม่แห้ง แล้วก็ได้ฟองที่แบบเยอะดีนุ่มดีนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบแล้วมันก็อ่อนโยนต่อผิวด้วยนะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะเข้าสู่ไอเทมของเครื่องสำอางกันบ้าง สองสิ่งนี้นะได้อยู่ใน favorite ของ Tk เมื่อเดือนที่แล้วไปแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ใน favorite ของ Tk อีกในเดือนนี้นะคะ นั่นก็คือ combination ของสิ่งนี้นั่นเองนะคะ ไม่อยากพูดอะไรมากแล้วนะ เห็น finish บนใบหน้าของ Tk วันนี้แล้วชอบไหม ถ้าชอบคือสองสิ่งนี้นะคะ ถ้าอยู่ที่อเมริกาจัดหาได้นะ ลองหามาทดลองใช้กันดูนะคะ ใช้ควบคู่กันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยช่วยปกปิดรูขุมขนได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทำให้ได้ finish ที่แบบ หน้าเนียนอะหน้านวลนะคะ ชอบแบบเป็นอะไรที่แบบต้องหยิบมาพูดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็สาวๆที่อยู่เมืองไทยอยากลองสิ่งนี้หาซื้อไม่ได้ อยากให้ Tk เปิด pre-order leave comment ด้านล่างมานะคะ ถ้าหากว่ามีมากเพียงพอเนี่ยเดี๋ยว Tk จะแจ้งให้ทราบว่าจะเปิด pre-order เมื่อไหร่ยังไงนะคะ เอ่อตัวของปากตัวนี้เข้ามาอยู่ใน monthly favorite ของ Tk มาเดือนที่สาม เดือนที่สี่แล้วนะ คือพูดมาตลอดตั้งแต่ต้นปีนะคะ ปากแห้งทำยังไงก็ไม่หายสิ่งนี้ไปลองมาให้ได้นะคะ Lucas Papaw นะ ใช้ก่อนแต่งหน้านะคะ ถ้าหากว่าอยู่ตื่นมาแล้วปากแห้งแล้วเนี่ย เอาสิ่งนี้ทานะคะ แล้วก็ใช้สำลีชุบน้ำเนี่ยมาขัดไอ้พวกรอย เอ่อรอยแห้งริมฝีปากที่มันแห้งแล้วออกนะคะ แล้วก็ซ้ำลงไปอีกทีบางๆ พอเวลาถึงขั้นตอนของการลงลิปสติกแล้วเนี่ยดูสิ สม่ำเสมอเนียน smooth เรียบแบบชอบมากนะคะ ถัดมานะคะเรายังอยู่กันใน Drugstore อยู่นะคะ Eyeshadow ตัวหนึ่งที่ Tk ชื่นชอบมากๆที่หาซื้อได้ตาม Drugstore นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยชอบใช้ของ Maybelline Eye Color Tattoo นะ เพราะว่ามันติดทนนานนะคะ แล้วก็เอ่อมีสีสวยๆให้เลือกเยอะแยะนะคะ แต่ว่ามันก็ มี texture ที่ค่อนข้างเหนียวเกลี่ยยากนะคะ จนกระทั่งได้มาลองใช้ของ L'Oreal ตัวนี้นะคะ รู้สึกว่าชอบมากกว่านะคะ สีเนี่ยอาจจะมีให้เลือกไม่เยอะเท่า แต่ว่าสีที่ Tk ใช้แล้วชอบมากๆ เราก็แนะนำเลย ขาวใช้ได้ ดำอย่าง Tk ใช้ได้ แล้วก็ดำกว่า Tk ก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสีแบบ rose gold แบบ rose gold แพงๆ มันไม่ได้มีความ pink อะไรมาก มันเป็นแบบ rose gold สวยๆอะนะคะ ก็คือสีที่อยู่บนหลังมือ Tk เส้นสุดท้ายอันนี้นะคะ ชื่อสีว่า Amber Rush นะคะ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว Tk ได้กระทำการเปิดถุงช็อปไปให้ดูแล้วนะคะ ว่า Tk ไปซื้อมาเพิ่ม แต่ว่าไม่เคยสวอชให้ได้ดูกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ Tk สวอชให้ดูเลยนะคะ เริ่มจากสีนี้สีที่สองอันนี้นะคะ ชื่อสี number ห้าห้าหก นะคะ ภาษาอังกฤษชื่อว่า plum อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ ถัดมาสีม่วงอันนี้นะคะ number เจ็ดห้าแปด Purple Priority นะคะ กับสีชมพูหวานๆอีกอันนึงอันนี้นะคะ ชื่อสีว่า Always Pearly Pink number เจ็ดห้าหก นะคะ สองสีเนี้ย Tk ว่าสวยนะคะสำหรับที่จะใช้ได้ทุกวันนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคนแต่งหน้าเข้มอยากเปลี่ยนสีอายแชโดว์อะไรประมาณนี้ สีม่วงสองสีเนี้ย สีม่วงกับสีพลัมอันนี้ก็เป็นอะไรที่สวยเช่นเดียวกันนะคะทำ smoky eye อะไรประมาณนี้ แนะนำเลยนะคะ เมื่อก่อนชอบ Color Tattoo มากกว่า แต่ว่าณจุดนี้ชอบอันนี้มากกว่านะคะ สีแน่นสีชัดใช้แบบแห้งก็ได้ใช้แบบเปียกยิ่งสีจัดชัดเจนติดทนหนักเข้าไปอีกนะคะ แนะนำให้ใช้คู่กันกับ MAC Fix Plus อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสเปรย์อเนกประสงค์ที่แบบใช้ได้หลากหลายนะคะ ชอบมากๆ ถัดมานะคะมาถึงลิปสติกกันบ้าง ถัดมานะคะเป็นลิปสติกราคาย่อมเยาคุณภาพดีนะคะ นั่นก็คือลิปสติกของที่มาจากแบรนด์ Colourpop นะคะ Lippie Stick นะ ของ Tk มีสามสีด้วยกันนะคะ สีที่ Tk ชอบใช้มากที่สุดจะเป็นสีนี้นะคะ ดูแบบสดใสมาก แต่ว่าเวลาใช้ทำคลิปเนี่ย เวลามันออกไปอยู่ในกล้องแล้วเนี่ย สีมันไม่ชัดเจนนะคะ มันจะดูเหมือนว่าเป็นสีที่แบบป่วยๆ แต่ว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ย สีเนี้ยเป็นสีชมพูที่แบบสดใสมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นอันนี้ นะ สีชื่อว่า Clover นะคะ แนะนำมากๆ ห้าเหรียญใช้ดีติดทนนานใช้แล้วปากไม่แห้งนะคะ อีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีที่แบบป่วยมากเกินไปสำหรับ Tk นะคะ แต่ว่าคนผิวขาวเนี่ยน่าจะใช้ได้นะคะ สีนี้มีสีที่ชื่อว่าเดจานะคะ ก็เป็นอะไรแบบนี้ นะคะ Tk ว่าสีเขาใกล้เคียงกันมากๆเลยกับ Maybelline Matte เจ็ดนะคะ นะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ไหนๆก็ swatch แล้วก็อยากจะ swatch ที่มีนะคะให้ได้ดูกันไปเลยก็คือเป็นสีที่ชื่อว่า Bambi นะคะ นะคะก็เป็นสีนี้ นะชอบมากอีกเช่นเดียวกันมาถึงมาสคาร่ากันบ้างนะคะที่ Tk ใช้อยู่อย่างต่อเนื่อง Clinique Lash Building Primer นะคะก็เป็นตัวนี้ นะเนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นขาวๆนะคะพอปัดไปที่ขนตาแล้วเนี่ยเห็นทันทีเลยว่ายูจะได้ขนตาที่มันหนาขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะคะในกรณีที่ยูไม่อยากจะติดขนตาปลอมหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่ายังอยากได้ขนตาที่มันหนามันยาวนะคะ และไม่อยากไปเสียเวลากับการที่จะไปนั่ง layer มาสคาร่าตัวอื่นๆที่มีเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะตัวนี้ช่วยได้นะลองหากันมาดูให้ได้นะคะชอบมากๆตัวนี้แล้วก็ Tk ใช้คู่กับ มาสคาร่าที่ใช้เราชอบในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะตัวแรกเป็นของ Fairy Drop นะคะอันนี้เนี่ยช่วยมากๆในเรื่องของ lengthening นะคะคือใช้แล้วขนตายาวไฟเบอร์แบบ อะไรมันจะขนาดนั้นนะคะอะไรมันจะทำให้ขนตาฉันยาวได้ ขนาดนั้นนะคะชอบมากตัวนี้อันนี้สาลี่ให้มานะคะกับอีกอันนึงที่ไปเสียเงินตำมาด้วยตัวเองนะคะก็คือ Benefit Roller Lash ตัวนี้นะคะตัวนี้ใช้แล้วเนี่ย ตามคำเคลมเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายตามที่เขาเคลมนะคะแต่ว่าสิ่งที่ชอบเนี่ยก็คือขนแปรงนะคะมันทำให้ Tk ซอกซอนได้ตั้งแต่หัวหัวตาไปจนถึงหางตาแล้วแบบไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะคะหัวแปรงเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ รู้สึกว่าทำให้ชีวิตการปัดขนตาดิฉันมันง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะสามสิ่งถัดมาที่ Tk จะพูดถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่ Tk ได้ทดลองใช้นะคะจากของแบรนด์ Becca นะคะ Tk ไปได้เซต The Best of Becca มาซึ่งในนั้นเนี่ยประกอบไปด้วยของสี่ชิ้นนะคะแต่ว่าทดลองใช้แล้วชอบและอยากจะนำมาแนะนำต่อเนี่ยมีอยู่สามชิ้นด้วยกันนะคะนั่นก็คือครีมบลัชอันนี้นะคะสีนี้เป็นสีที่ชื่อว่า Watermelon นะคะสีก็จะเป็นแบบนี้ นะตามสวอชอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือลักษณะของเนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นแบบนุ่มๆเป็นมูสมูสนะคะใช้แล้วเนี่ยเขากลืนไปกับผิวได้แบบเหมือนเราเกิดมาแล้วเราหน้าแก้มเราเป็นสีชมพูแบบแก้มเด็กฝรั่งอะไรประมาณนี้นะคะกลืนไปกับผิวในขณะเดียวกันก็ให้ความวาวของ shimmer ที่มันแบบละเอียดเล็กมากๆอยู่ในนั้นด้วยทำให้รู้สึกว่าหน้าเรามันแบบชมพูสุขภาพดีดูแบบไม่แห้งดูอะไรประมาณนี้นะคะตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้เลือกเลยสามในหนึ่งที่แนะนำนะคะ Tk แนะนำตัวนี้นะคะใช้ง่ายด้วยติดทนนานแล้วก็ เกลี่ยง่ายใช้ง่ายอ่ะดูรู้สึกว่ามันกลืนไปกับผิวเราทันทีนะคะ อีกอันนึงเป็นไฮไลท์ที่มีลักษณะเป็นมาเป็นตลับแบบนี้นะคะ เป็น press powder นะคะ สีนี้มีสีที่ชื่อว่า Opal นะคะ อันนี้ก็อีกเช่นเดียวกันอะปัดไปบนแบบเหนือกับ blush on ที่อยู่ทาลงไปแล้วนะคะ จะได้แบบความเงาที่แบบ มันสวยอะมันไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ สีนี้มีสีชื่อว่า Rose Gold นะคะ กับอีกอันนึงตัวดังของเขาเลยนะคะ มาในลักษณะของครีมแบบนี้ อันนี้เนี่ยมีทั้งแบบครีมแล้วก็แบบฝุ่นนะคะ แบบที่เป็น press powder แบบนี้นะคะ มีสีที่ชื่อว่า Opal นะคะ ก็ เดี๋ยว Tk swatch ให้ดูตรงไหนดีแล้วเนี่ย โอ้เต็มไปหมดละ นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะพอมองเห็นมันตกกระทบอะไรแค่ไหนยังไงนะคะ นะ สวยมากนะ ใช้ตรงใช้สิ่งนี้นะคะ ไปบริเวณสันจมูกบริเวณแบบจุดที่อยู่ต้องการที่จะไฮไลท์นะโหแบบเวอร์วังมากอะดูแบบ นี่คุณแม่เจโรมาเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เลยนะคะ สิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ Tarte Showstopper Palette ตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่า สาวๆที่พลาดโอกาสของการจับจองสิ่งนี้ไปเมื่อปีที่แล้วที่เขาออกมา ตัวที่มันเป็นรูปงูอยู่ข้างหน้านะคะ ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ Tarte ออกอันใหม่มา ซึ่งทำออกมาได้ดีกว่าตัวเดิมนะคะ ตัวนั้น Tk ก็มีจะบอกว่าสีของ Eyeshadow เนี่ย Color Payoff ด้อยกว่าตัวนี้มากนะคะ แล้วก็การจับคู่ของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี้เนี่ย จะบอกว่าใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะ ถ้าหากว่า you เป็นคนที่ผิวสีเข้มกว่า Tk เนี่ย สิ่งนี้เนี่ย bronzer เนี่ยเอาไปทำเป็น Eyeshadow ได้นะคะ รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในนี้ จะบอกว่า love มากๆ แล้ว Tk ใช้แบบใช้ตลอดใช้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะคะ แล้วก็ให้ดู swatch สีที่หลังมือกันนิดนึงนะคะ ตัวบนสุดนี้เป็น brush on นะคะ แล้วก็ eyeshadow ทั้ง หก สีนะคะ ไฮไลท์ แล้วก็ bronzer นะคะ ประทับใจมาก แล้วก็ถ้าหากว่า you อยู่เมืองไทย คาดว่าอีกไม่นานสิ่งนี้จะนำเข้านะคะ ถ้าอยู่ที่อเมริกา สามสิบแปด เหรียญซื้อได้ซื้อเลยเชียร์สุดใจขาดดิ้นนะคะ พกพาสะดวกแล้วก็สิ่งนี้จะเป็นอะไรที่ Tk ใช้ในการเดินทางด้วยนะคะ คือแบบ ครบครันไม่ต้องพกเยอะแล้วก็ ตอบโจทย์อะกลางวันกลางคืนใช้ได้นะคะ ชอบมากๆสำหรับอันนี้ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Monthly Favorite ประจำเดือนเมษายนของ Tk นะคะ อย่างที่ Tk ได้กล่าวไปแล้วว่าถ้าหากว่า you ชื่นชอบสิ่งของอะไรแบบนี้เนี่ยที่หาซื้อไม่ได้ในประเทศไทยนะคะ และอยากจะให้เปิด Pre-order ก็ leave comment ลงมาบอก Tk นะคะสำหรับสาวๆที่สนใจ การเปิด pre-order ของ Tk เนี่ยเขาบอกก่อนว่าไม่ได้มาเปิด pre-order ขายเพื่อเอากำไรนะคะ Tk อยู่ในจุดที่สามารถซื้อเครื่องสำอางได้ง่ายถูกแล้วก็ซื้อได้สะดวกคือซื้อได้ทุกวันนะคะ สิ่งนี้ซื้อออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ สิ่งนี้ก็สามารถซื้อออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องออกจากบ้าน คือไม่ได้มีความยากลำบากหรือว่าเหนื่อยอะไรนะคะ ถ้าหากว่าอยากให้เปิด pre-order leave comment แล้ว Tk จะจัดให้นะคะ รวมถึงว่าถ้าหากว่าอยากจะทราบข่าวสารการที่ Tk จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ไปติดตามได้บน Facebook ของ Tk นะคะ ชื่อว่า Tk Sasitorn นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ Tk ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ